สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน และก็นมัสการหลวงพี่แบงค์ด้วยนะครับ
เจริญพรพี่เต่าครับ
ครับ วันนี้เราจะกลับมาพูดถึงเรื่องแพทย์แผนไทยกับโควิด เป็นตอนที่สองนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราวิเคราะห์โควิด เข้ากับสมุฏฐานของการแพทย์แผนไทยนะครับ ว่าโควิดเนี่ยเป็นไข้ในกองฤดูหนาวนะครับมักจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมเป็นหลักนะครับ เป็นช่วงที่เขาจะมีการระบาดรุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าจะว่ากันตามพิกัดของสมุฏฐานเนี่ยเขาเป็นไข้ที่เกิดในกองอุราเสมหะนะครับ คือจะเกิดปัญหาสร้างปัญหาให้กับระบบทางเดินหายใจ อย่างเช่นปอดที่อยู่ในช่องอก เป็นเยื่อเมือกที่เป็นลักษณะของเสมหะในช่องอกทั้งหลายนะครับ เราพูดถึงเรื่องของสมุฏฐานสาเหตุกันไปละ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาว่าถึงวิธีการรักษากันต่อไปนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยรบกวนหลวงพี่แบงค์ช่วยอธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจนิดนึงครับ
อ่าครับอ่าถ้าว่าถ้าจะว่าด้วยไข้ของในไข้ที่เกิดในกองฤดูหนาวนะครับตามศาสตร์แพทย์แผนไทยโบราณนะครับหมอโบราณเขาจะวางยาลดประทาน
ครับ
ลดประทานนี่ก็คือจะใช้เลือกใช้ยาลดสุขุมเป็นหลัก
ครับ
อ่าเพื่อที่จะไปแก้ไข้ในกองฤดูหนาว
ครับ แล้วรสสุขุมนี่คือมันคืออะไรครับ
อ่ารสสุขุมก็คือเป็นรสที่ไม่ร้อนมากเกินไปและเป็นรสที่ไม่เย็นมากเกินไปนะครับ
ครับ
เราจะรวมกันเรียกว่าเป็นรสสุขุม
อืมคือค่อนข้างจะกลางระหว่างร้อนกับเย็น
ใช่ครับอ่า
ลักษณะนั้น ครับ
อย่างเช่นในปัจจุบันนะครับมีการได้มีการวิจัยขึ้นมานะครับอ่ากระหัวกระชายนะครับเพื่อนำมารักษาโรคโควิด
ครับ อืม
อ่าเราต้องบอกนี้นะครับว่ากระชายในในแพทย์เภสัชนะครับ
อืม
สรรพคุณอ่ารสและสรรพคุณนะครับอ่า
เภสัชแผนไทย ครับ
มันจะให้ฤทธิ์มีรสเผ็ดร้อนขมหอม
ครับ
ซึ่งเผ็ดร้อนจะมีฤทธิ์ร้อนขมหอมจะมีฤทธิ์เย็น
อืม
ร้อนกับเย็นถ้ามาอยู่รวมกันมันจะกลายเป็นรสสุขุม
อืม
ทำไมกระชายถึงเป็นรสสุขุมอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่าขิง
ครับ
เวลาเราทานไปเราจะรู้สึกว่ามันเผ็ดร้อนใช่ไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับเรามาทานน้ำกระชายมันจะรู้สึกซ่าซ่า
ครับ ครับ
อ่ามันจะไม่ไม่รู้สึกเผ็ดมากเกินไปและก็รู้สึกเย็นมากเกินไปมันจะเป็นรสกลางๆอ่ามันเลยจัดว่าเป็นรสสุขุม
อืม ครับ ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
อ่ามันก็จะตรงคล้ายๆกับอ่าแพทย์แผนไทย
อืมเราก็สามารถเชื่อมโยงด้วยทฤษฎีแพทย์แผนไทยได้ว่า
ว่า อ่า
กระชายนี่ก็ดูเหมือนว่าเป็นสมุนไพรที่น่าสนใจในการรักษาโควิดจริงๆเหมือนกัน
น่าสนใจ ใช่ครับ
อืมครับการรักษาในการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการเชื่อมโยงใช่ไหมครับเอาคัมภีร์ที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงเอ่อเข้ามาปรับใช้ในการรักษานะครับอย่างเช่นตัวของโควิดเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในสมัยโบราณนะครับการ
ใช่ครับ
เอ่อ เกิดโรคระบาดซึ่งทำให้เกิดผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนจำนวนมากในลักษณะนี้เนี่ย โบราณเนี่ยเขาจะเรียกโรคลักษณะนี้ว่าโรคห่า นะครับซึ่งคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องการรักษาโรคห่าโดยตรงเนี่ยคือคัมภีร์ตักกศิลา
ใช่ครับ
ในมุมมองเนี้ยเราอาจจะปรับใช้คัมภีร์ตักกศิลามา ดูว่ามันจะมีแนวทางให้เราช่วยในการรักษาโควิดได้อย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยรบกวนหลวงพี่แบงค์ช่วยเล่าที่มาที่ไปของคัมภีร์ตักกศิลาให้ผู้ชมทางบ้าน รับฟังนิดนึงครับว่ามันเป็นมาอย่างไรครับ
อ่า อ่าต้องบอกพี่เต่านี่นะครับว่าอ่าคัมภีร์ตักศิลาตักศิลานะครับก่อนที่จะเป็นคัมภีร์ได้เนี่ยต้องย้อนไปในอดีตนะครับ
ครับ
อ่าเคยมีฤาษีท่านหนึ่งนะครับไม่ไม่ทราบชื่อนะฮะ ท่านอ่าเพิ่งออกจากฌานสมาบัติ
ครับ
จากป่าหิมพานต์นะครับ ท่านเดินทางจาริกผ่านมาเมืองตักศิลา เนี้ยอ่าที่เมืองเนี้ย ที่ท่านเข้าไปเนี่ย มีแต่ซากศพเหม็นเน่า
ครับ
ผู้คนก็อพยพออกไปหมดกลายเป็นเมืองร้าง
ครับ
ท่านก็เกิดความสงสัยเหตุใดคนจึงตายกัน
อืม
จำนวนมาก ท่านด้วยที่ท่านเป็นฤาษีฤาษีก็มีฌานมีฤทธิ์อยู่ในตัวนะฮะ
ครับ
ท่านก็เลยทำพิธีชุบชีวิต ปลุกศพขึ้นมาฮะเพื่อที่จะถามว่าเหตุใดจึงเกิดเหตุนี้ตายกันด้วยเหตุใด เมื่อท่านทราบสาเหตุแล้วนะครับว่าอ่า เหตุที่คนตายมากมายเกิดจาก ห่าลงเมืองตักศิลา
อืม
อ่า
ครับ
ด้วยเหตุที่ห่าลงเมืองตักศิลาท่านเลย รจนาแต่งพระคัมภีร์ตักศิลาขึ้นมาว่าด้วยการแก้ไข้พิษไข้เนื้อไข้กาฬ
ครับ
เพื่อให้ช่วยชีวิตคนในอนาคตในการต่อไปนะครับและเป็นแนวทางในการรักษาด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ ซึ่งถ้าจะว่ากัน ตามศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเราเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับโควิดอย่างเช่นตัวโควิดเนี่ย สิ่งที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิต มันจะเป็นเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น นะครับอย่างเช่น อาการที่เกิดปอดบวมและนำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ย ภาวะแทรกซ้อนในลักษณะนี้ แพทย์โบราณเราเนี่ยจะเรียกมันว่าพิษกาฬหรือไข้กาฬ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งคัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยพูดถึง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ การที่เกิดกับปอดเนี่ย ท่านพญาแพทย์พงศาวิสุทธาธิบดีเนี่ยท่านเคยพูดในตำราแพทย์ตำบลของท่านเอาไว้นะครับว่า ไข้ ที่มักจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมนะครับและทำให้เกิดอาการปอดอักเสบปอดบวม แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
โบราณเนี่ยเขาเรียกว่าไข้กาฬฝีฝีฝัก
อื
นะครับซึ่งในเบื้องต้นเมื่อตอนที่
ม
เริ่มเป็นไข้ใหม่ๆเนี่ยหมอโบราณเนี่ยเขามักจะเรียกว่าไข้กำเดาใหญ่ ซึ่งแน่นอนละ ว่าในคัมภีร์ตักกศิลาของเราเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องไข้กำเดาใหญ่ไว้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับอ่าลักษณะอ่าถ้าในคัมภีร์ตักศิลากล่าวไข้กำเดาใหญ่เนี่ยอยากให้
ครับ
พี่เต่าช่วย อธิบายความหมายของคำว่าไข้กำเดาใหญ่นะครับ
ครับคือไข้กำเดาใหญ่เนี่ย จริงๆแล้ว มัน ไม่ได้พูดถึงโรคชนิดไหนชนิดหนึ่งโดยเฉพาะนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มของโรคนะครับซึ่งเมื่อ เริ่มต้นจากการเป็นไข้ก่อน แล้วไข้เนี้ยต่อมามันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตต่อไป นะครับถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยไปเกิดขึ้นที่ตับอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการตัวเหลืองตาเหลือง
อืม อืม
อย่างเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่โบราณเขาเรียกว่าการสีคลี่นะครับ
อ่าครับครับ
ถ้าเกิดมันเป็น ภาวะแทรกซ้อนไปเกิดที่ตับหรือไตทำให้การถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงมาเป็นเลือดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการละคูดการละมูดใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ส่วนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ ปอดเนี่ยถ้ามันภาวะแทรกซ้อนมันเกิดที่ปอดเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าการฝีฟกหรือการฝีฟักนะครับในพระคัมภีร์ตักกศิลาเรื่องไข้กำเดาใหญ่เนี่ยจะพูดถึงเรื่องเหล่านี้เอาไว้
อืม ครับ
นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เราอาจจะต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับว่าอย่างไข้กำเดาใหญ่เนี่ย มันเป็นกลุ่มอาการใหญ่ๆนะครับ
อืมอืม
เป็นกลุ่มอาการที่ อาจจะครอบคลุม ไข้หลายๆชนิดเอาไว้รวมกันนะครับอย่างเช่นไข้เลือดออกเนี่ยซึ่งก็
ครับ
เกิดทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นที่ปอดที่ตับที่ไตได้เช่นกันเนี่ย
อืมครับครับ
เออ มันก็ตกอยู่เป็นไข้ชนิดหนึ่งในไข้กำเดาใหญ่นี้ได้เช่นกันนะครับ
อืมจะบอกพี่เต๋าจะว่าไข้เลือดออกเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของไข้กำเดาใหญ่
ใช่
ซึ่งเป็นอยู่ในวงกลมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันมันจะเป็นวงใหญ่ใช่ครับมันจะเป็นกลุ่ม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 อาการใหญ่ก่อนคือไข้กำเดาใหญ่
กลุ่มใหญ่ อ่า
ไข้เลือดออกเนี่ย
เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับอ่าโอเคครับ
เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย อาการที่มันมาเกิดขึ้นกับปอดเป็นหลักเนี่ย เขาจะเรียกไข้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ว่าการฝีฟักนะครับซึ่งถ้าเกิดโควิดเนี่ย
อื ม ครับ
เกิดขึ้นมาในสมัยโบราณเราก็จะอาจจะเรียกได้ว่าเขาคือไข้กำเดาใหญ่ในลักษณะของการฝีฟัก อย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะครับ
อืมก็อยู่ในกลุ่มไข้กำเดาใหญ่เหมือนกัน
โดยที่ ใช่ใช่ครับในลักษณะนั้นซึ่งจากมุมมองเนี้ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการรักษาต่อไป
อ่ากรณีพี่เต่าพอจะมีเคสในการ ที่เปรียบเคสของเกี่ยวกับโรคระบาด ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับโควิดนะครับ
พอจะมีเคสตัวอย่างนะครับ แต่ผมผมผมไม่ทราบหรอกว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า
ครับ
อันนี้มันจะต้องอาศัยการตรวจ มันถึงจะทราบได้นะครับ แต่คุณยายคนนี้ถ้าจะพูดไปแล้วท่านน่าจะเป็นไข้กำเดาใหญ่และการฝีพักเนี่ย น่าจะพูดในลักษณะนั้นได้นะครับ กรณีอย่างเช่น ผม รู้จักคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็น อดีตข้าราชการบำนาญนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อายุ เจ็ดสิบสาม ปีละนะครับ ครอบครัวของท่านเนี่ยติดต่อผมมาเนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยมีอาการ ไข้นะครับ แล้วก็ทางครอบครัวเขาก็มาขอคำปรึกษานะครับโดยที่อาการของคุณยายเนี่ยเขาเป็นลักษณะนี้นะครับ ขออนุญาตไล่เรียงไปนะครับ คือ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ช่วงบ่ายๆเนี่ย คุณยายเริ่มมีอาการรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ มีไข้ลุมๆ จนประมาณสักช่วงตอนเย็นๆ ก็เริ่มมีอาการเจ็บคอนะครับ เริ่มมีอาการกลืนน้ำลายลำบาก มีอาการไอแห้งๆนะครับ มีอาการปวดหัวเล็กน้อย อาการลักษณะเนี้ยทรงตัวอยู่ไปประมาณสัก สองสาม วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณวันที่ สาม หรือวันที่ สี่ หลังจากมีอาการ คุณยายเริ่มมีอาการปวดศีรษะรุนแรงมากนะครับ คนไข้เนี่ยใช้คำว่าปวดศีรษะจนอยากจะตัดหัวทิ้งนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณยายมีอาการปวดเนื้อปวดตัว เวลาอาบน้ำเนี่ยมีอาการหนาวสั่นไปถึงกระดูกนะครับ
อื ม
รู้สึกเจ็บคอรุนแรง เริ่มมีอาการหายใจไม่สะดวก หายใจเข้าเนี่ยคุณยายจะเริ่มจะรู้สึกเจ็บหน้าอกนะครับทรวงอกในเบื้องซ้าย คุณยายจะต้องเริ่มเคาะปอดเพื่อระบายเสมหะในการหายใจละในช่วงนี้นะครับ อาการไข้เนี่ยคุณยายบอกว่าในช่วงกลางวันเนี่ยจะ รู้สึกว่าดีกว่าช่วงกลางคืนนะครับ อาการเนี่ยจะรุนแรงในช่วงหัวค่ำ แล้วก็ตลอดไปจนตลอดทั้งคืน ในช่วงนี้เนี่ยวัดไข้คุณยายเนี่ยจะได้อยู่ประมาณสัก สามสิบแปดจุดห้า นะครับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณยายเริ่มมีอาการ เจ็บคอแล้วก็หายใจไม่สะดวกเนี่ยรุนแรงนะครับ แล้วก็มันเป็น วันแรกที่คุณยาย ได้รับยา
ครับ
ไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคุณยายเริ่มมีอาการดีขึ้นจนเมื่อเข้าไปถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย อาการคุณยายก็เริ่มจะทุเลาลงนะครับ แล้วก็
อืมครับ
หยุดหยุดการรักษาได้ละ
อ่าอย่างเคสครูยายเนี่ยก็คือจะเกิดในช่วง อ่าฤดูหนาวใช่ไหมครับที่ที่พี่เต๋าเล่ามานะฮะอ่า
ใช่ ใช่ คือ อย่างเคสของคุณยายเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในโบราณเนี่ยเราก็คงจะพูดได้แหละว่าท่านเป็นไข้กำเดาใหญ่ในลักษณะของการฝีฟักนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยเราคงเราคงจะไม่ทราบได้หรอกนะครับซึ่ง
อืมก็ อืม
เราก็ใช้ ในกระบวนการรักษาเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็ใช้กระบวนการรักษา ตามพระคัมภีร์ตักกศิลานี่แหละครับเป็นหลักในพระคัมภีร์ตักกศิลาในเรื่องของไข้กำเดาใหญ่เนี่ย มันมีข้อความหลักอยู่ตรงนี้นะครับ ตามพระคัมภีร์ท่านบอกว่าถ้าแพทย์แก้มิฟังในสามวันห้าวันสำคัญว่าเป็นไข้เพื่อเส้นเพื่อลมอัมพฤกษ์และไข้สันนิบาต มิรู้วิธี ในไข้กำเดา จะเกิดการห้าจำพวกแทรกนะครับ ตรงนี้นะคือข้อความหลักที่จะนำไปสู่
อืม
การรักษา คือสิ่งที่โบราณเขากำลังจะพูดเนี่ยคือเขากำลังจะบอกเราว่า ไข้ที่มันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อน เกิดขึ้นตามมาในภายหลังได้เนี่ย เราจะต้องรีบป้องกัน เ, เรื่องของภาวะแทรกซ้อน
ครับ
ให้ได้ภายในสามวันห้าวันแรกตั้งแต่ช่วงที่คนไข้
ห้าวันอื มครับ
ยังมีอาการไข้สูงอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อย่ารอจนเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วค่อยไปแก้
อื
ตรงนั้นเนี่ยโบราณท่านกำลังจะบอกว่ามันอาจจะสายไปแล้วนะครับ
ม อืม
อย่างคุณยายเองเนี่ยเนื่องจากว่าคุณยายก็เริ่มมีอายุมากแล้วอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ครับ
เราจึงต้องเน้นเรื่องของการ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเป็นหลักการรักษา ไข้เนี่ยตามคัมภีร์พระตักกศิลาเนี่ย
ครับ
เราจะเริ่มจากการกระทุ้งพิษไข้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่า
กระทุ้งพิษไข้เพื่อเอาพิษออกให้หมดก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการแปลไข้เพื่อรักษาภายในภายนอกใช่ไหมครับแล้วเราก็จะไปหลังจากที่ไข้ทุเลาลงแล้วเนี่ยเราก็จะมีการครอบไข้
อืม ใช่ครับ ครอบไข้ใช่ไหมครับ
ป้องกันไม่ให้เกิดการเอ่อเกิดไข้กลับซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่บางทีเขาอาจจะเรียกว่าการลุล้อมรักษาอ่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ในของการกระทุ้งพิษเนี่ยอาจจะเปรียบเปรียบเทียบได้กับการลุกพิษออกใช่ไหมครับการแปลไข้การล้อมนะครับใช่เรามองในมุมได้
อืมครับ
แต่คราวนี้เนี่ย ที่พระคัมภีร์ท่านบอกว่า มิรู้วิธีในไข้กำเดาเนี่ย เขากำลังจะเน้นว่า ในตัวของไข้กำเดาใหญ่เนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องของเอ่อการป้องกันภาวะแทรกซ้อนคือพิษการเนี่ยเป็นหลัก
อืม ครับ
นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยตามปกติเนี่ยเราจะจะต้องกระทุ้งพิษก่อน
ใช่ครับ
ในช่วงระหว่างกระทุ้งพิษเนี่ยผมไม่รอให้กระทุ้งพิษหมดแล้วค่อยไปแปลไข้ ผมใช้ทั้งยากระทุ้งพิษและแปลไข้พร้อมกันการแปลไข้เนี่ย ตัวยาอย่างเช่นยาแก้ไข้ไข้การแก้พิษการที่ใช้ในการแปลไข้ได้ด้วยเนี่ยมันเป็นยาที่เราสามารถที่จะใช้ป้องกันภาวะแทรกซ้อนนี้ได้เช่นกันนะครับ
อืม อืมใช่ครับคือป้องกันการแทรกซ้อนของไข้กาฬ
ใช่ครับเราเราต้องเราต้องป้องกัน เอาไว้ตั้งแต่ต้นอย่างที่ตำอย่างที่พระคัมภีร์ท่านไว้ว่าไว้ว่าต้องทำแก้แก้มิฟังในสามวันห้าวันนี่แหละ
อื
คือต้องรีบแก้ในสามวันห้าวันนี่แหละ
ม ต้องเร่งรักษา
ใช่
จะไม่เหมือนไข้อื่นๆจะมีความอันตรายมากกว่า
ใช่ ใช่ ใช่อย่างไข้ไข้ไข้บางชนิดเนี่ยเราอาจจะต้องรอให้
ใช่ไหมครับ
พลังแรงของเขาเสื่อมถอยลงแล้ว
อ๋อ ใช่ครับอืม
ถูกไหมครับอาจจะรอสามวันห้าวันที่ ผ่านจุดที่เขาจุดสูงสุดของไข้ไปละเราก็ถึงจะ
อืม
เริ่ม ปรับตัวยา
ใช่ครับ
ต่างๆแต่ว่าในลักษณะของ ไข้กำเดาใหญ่เนี่ย
ไม่ต้องรออาการ
เราอาจจะ เราอาจจะรออย่างนั้นไม่ได้
ครับ
ครับ วันนี้ เราคง พูดถึงเรื่องโควิดกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วตัวยาพวกนี้เนี่ย เราคงจะใช้ ปรับใช้เองมันอาจจะเป็นอันตรายนะครับถ้ายังไงก็ปรึกษาแพทย์นะครับ ดำเนินตามที่ทางแพทย์ท่านแนะนำนะครับอย่าอย่าอย่าได้ไปลองใช้ทำการรักษาเองมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสาธุครับเจริญพร